สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเสน่ห์จันทร์ สิบเจ็ด ชนิดกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชนิดที่ สิบเจ็ด ค่ะ สวยมากๆค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ตอนนี้คิดว่าหลายๆท่านกำลังตามหาอยู่ คือเสน่ห์จันทร์สำริดค่ะ ชนิดที่ สิบหก ที่น่าสะสมนะคะ ชนิดนี้มีความสวยที่มีการกลายค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนกลายนั่นเอง มาต่อกันที่ชนิดที่ สิบห้า ค่ะ ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นการกลายอีกเช่นเดียวกัน เสน่ห์จันทร์ขาวที่กลายนะคะ มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์และก็เฉพาะตัวมากๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีเสน่ห์จันทร์ขาวกลายบ้างคะ หรือมีตัวไหนที่กลายพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวมีก้านสีขาวแบบนี้ค่ะ การกลายโดยปกติ เสน่ห์จันทร์ขาวจะมีพื้นสีเขียวเรียบนะคะ กระดูกขาวเลย แต่ตรงนี้ก็มีการกลายที่เป็นเส้นๆขาวเยอะๆค่ะ และชนิดที่ สิบสี่ ค่ะ ชนิดนี้พอเราเห็นใบแล้วเพื่อนๆน่าจะจำได้นะคะ ว่าคือเสน่ห์จันทร์อะไร ชนิดนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ดำกลายค่ะ ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ แต่มีการกลายออกมาเป็นสีคล้ายๆกับสีสนิมค่ะเสน่ห์จันทร์ชนิดที่ สิบสาม วันนี้ที่มาแนะนำค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์กลาย กลายปกติใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่เห็นไหมคะ ขึ้นมาเป็นออกเป็นสีเกือบเหลืองนะคะ มีกระดูกเป็นสีเขียว สวยมากนะคะ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์กลาย ซึ่งเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกแล้วออกดอกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะขอโชคขอลาภได้ มีความเชื่อว่าเสน่ห์จันทร์จะให้โชคนะคะเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้เรียกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่หลายๆท่านไม่มีนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียวรีบหามาสะสมเลยค่ะ และเสน่ห์จันทร์ที่สวยและแปลงร่างได้เช่นเดียวกัน ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ที่ลักษณะของใบนะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนจะมีใบคล้ายๆกันกับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว และเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะ สวยมากๆ และนี่นะคะก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ ตามหากันอยู่ แล้วก็เพื่อนๆสามารถหาเก็บได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เสน่ห์จันทร์ที่มีเสน่ห์และมีความ คล้ายกับเสน่ห์จันทร์ดำ แต่ว่าแตกต่างกันที่ใบนะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์นาคค่ะ เสน่ห์จันทร์นาคมีลักษณะที่พิเศษตรงที่สีของใบ และก็มีก้านสีเขียวนะคะ เสน่ห์จันทร์นาค ตอนนี้เพื่อนๆยังหาเก็บสะสมได้นะคะ น่าสนใจมากค่ะ จันทร์นาคสวย แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวด้วยค่ะ ความเชื่อในเรื่องของเมตตามหานิยม แล้วก็เรียกเงินเรียกทองด้วยนะคะ ที่แน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน ที่ชอบความสวยความแรนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ มีความด่าง แล้วก็มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวเอง มีลักษณะของการกระจายของสีขาวนะคะ ไปทั่วใบ ก็เลยเป็นชื่อของที่มาว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ซึ่งอยู่ในสกุลของ Homalomena นะคะ วงอาราซิอีวงเดียวกันกับบอนค่ะ ราคาโดยประมาณ เอ่อ ถ้าต้นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หมื่นห้าพัน นะคะ หรือถ้าไซส์เล็กๆหน่อยก็จะเป็นที่เพิ่งขึ้นมาก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน บาทนะคะ เสน่ห์จันทร์ที่มีการเขียนมาในตำราตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ก็คือชนิดนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์แดงมีฤทธิ์ด้านเมตตามหานิยมมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่ มีความเชื่อแล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภนะคะ แนะนำเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ซึ่งเลี้ยงได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็สวยตั้งไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้า เรียกเงินเรียกทองได้เลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ที่น่าสะสมอีกหนึ่งชนิดก็คือ เสน่ห์จันทร์หอมค่ะ มีความหอมตลอดทั้งใบทั้งดินนะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์หอมก็มีฤทธิ์ด้านเมตตามหานิยมเช่นเดียวกัน ใครที่ยังไม่มีเสน่ห์จันทร์หอมก็ลองไปหามาสะสมนะคะ เรียกว่าเป็นส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีด้วยเช่นเดียวกัน เสน่ห์จันทร์หอมถือเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนตามหาซื้อ หรือว่ามีแบ่งขายก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มาต่ออีกหนึ่งชนิดค่ะ ลักษณะใบแบบนี้นะคะ ทรงรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เรียวยาวแบบนี้ ก้านนะออกสีแดงๆดำๆ ก็ออกไปทางก็มีความแดงอยู่นะคะ ชนิดนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งชนิดที่น่าสะสมค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์ดำนั่นเอง ลักษณะของใบชัดเจนมากค่ะ ว่าต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำค่ะ ลักษณะการสังเกตที่ง่ายๆเลยนะคะ ของเสน่ห์จันทร์ดำ ซึ่งในทางความเชื่อเขาบอกว่า เสน่ห์จันทร์ดำมีฤทธิ์เรื่องของการป้องกันคุณไสยมนต์ดำ เรียกว่าอันตรายทั้งปวงนั่นเองค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ป้องกันสิ่งชั่วร้าย เอาไว้ที่ออฟฟิศก็ขจัดสิ่งที่ เป็นสิ่งมืดมิด หรือว่าความอัปมงคลต่างๆนะคะ ออกไปได้ แล้วก็มีฤทธิ์ด้านเมตตามหานิยม มีมงคลในเรื่องของการเรียกทรัพย์เข้ามาด้วย ทำให้ หลายๆท่านนะคะ ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ หรือเสน่ห์จันทร์ดำนี่เองค่ะ เสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งชนิดค่ะ ที่สวยมาก แล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่น่าสะสมมากๆเลย ก็คือชนิดนี้นะคะ ลักษณะของก้านออกเป็นสี เกือบ แดง แต่แดง แดงไม่เข้มมากนะคะ แล้วก็ใบจะมีความ มนนะคะ มันวาว แล้วก็ กลมนะคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์ที่เป็น rare item อีกหนึ่งชนิด ก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนั่นเอง เป็นเสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ นักสะสมกำลังตามเก็บสะสมกันค่ะ และราคาก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ ราคาต้นนี้นะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบเค เลยค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมเป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เป็นไม้ด่างที่มีความต้องการของนักสะสมที่ชอบความด่างของต้นไม้นะคะ ก็ในช่วงของไม้ด่างนี้เสน่ห์จันทร์ บุษราคัมเนี่ยก็ถือเป็นต้นต้นไม้ที่มีความสวยมากๆนะคะ ก็ท่านไหนที่ชอบนะคะ ก็ลองไปหามาสะสมได้ค่ะ เพื่อนๆมีกี่ชนิดกันคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมาหน่อยค่ะ ว่ามีเสน่ห์จันทร์ชนิดไหนบ้าง ว่านเสน่ห์จันทร์ในแต่ละชนิดก็มีฤทธิ์เรื่องของเมตตามหามงคล มีเรื่องของการทำมาค้าขาย หรือบางคนที่ปลูกไว้และดูแลอย่างดี เขาก็ให้โชค เรียกทรัพย์ บางคนก็ถูกหวยนะคะ เราก็ไปเจอมาหลายครั้งเหมือนกัน ที่มีคนที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์แล้วบอกว่ามีความโชคดี มีโชคลาภเข้ามาค่ะ ชนิดนี้เรียกว่าค่อนข้างหายากมากเลยค่ะ แอดเองก็ยังไม่ค่อยเห็นนะคะ เสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ค่ะ ลักษณะใบสวยมาก แล้วก็ก้านเนี่ยออกเป็นสีเขียวขอบขาวนะคะ เสน่ห์จันทร์อีกหนึ่งชนิดก็คือเสน่ห์จันทร์โครบค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ ค่อนข้างหายากเช่นกันค่ะ ลองหามาสะสมกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีแบ่งปัน พิมพ์คอมเมนต์แบ่งไว้นะคะ และชนิดนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่หายากมากเช่นเดียวกันค่ะ แอดก็ยังไม่เห็นว่ามีใครมาปล่อยเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมที่มีความคล้ายกันกับเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนสนใจหรือมีกี่ชนิดกันแล้วก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ